สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวจากท่านผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามาค่ะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ผีบ้านผีเรือนค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เรื่องมีอยู่ว่า เด็กชายมงเขาได้อาศัยอยู่กับตายายที่จังหวัดโคราช บ้านที่เขาอาศัยอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 40-50 กิโลเมตร บ้านหลังนี้อยู่ห่างไกลจากผู้คน และในละแวกบ้านก็เป็นไร่นาป่าเขา ลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้น ไม่มีเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง มาปลูกแถวนี้เลยสักหลัง เป็นบ้านที่สงบสงัดมากเลยทีเดียว เด็กชายมงเป็นเด็กที่มีสัมผัสพิเศษ จิตใจของเขาขาวดุจดังผ้าไหมที่ขาวสะอาดไร้สิ่งปนเปื้อน เขาจึงมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ อย่างเช่นผี แม้กระทั่งจิตใจของคน เขาก็สามารถอ่านออก ล่วงรู้ได้ว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนไม่ดี สามารถมองคนออกได้ทะลุปรุโปร่ง เขาจึงไม่มีเพื่อนเลยสักคนเดียว เพราะเขายังหาคนที่จิตใจดีงาม อ่อนโยนเหมือนกับเขาไม่เจอเลยสักคนเดียว ที่โรงเรียนมีแต่คนกลั่นแกล้งเขาสารพัดและทำร้ายร่างกายเขาไม่เว้นวัน แต่เขาก็ไม่ได้บอกให้ใครรู้ เขาเอาแต่เก็บงำความทุกข์ความเครียดนั้นเอาไว้อยู่ในใจตลอดมา เด็กชายมงมีพี่ชายคนหนึ่ง ชื่ออ้วน เขากับพี่ชายต้องตื่นตั้งแต่รุ่งสาง เพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียน เพราะทั้งสองต้องเดินไปโรงเรียน ซึ่งห่างจากบ้านของเขาไปประมาณ 5-6 กิโลเมตร พี่ชายของเขาต่างจากเขามาก พี่ชายของเขาเป็นคนที่ไม่ยอมใคร คอยปกป้องเขาทุกครั้งเมื่อรู้ว่าเขาโดนกลั่นแกล้ง ทั้งสองคนพี่น้องไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ไปรุกรานใคร หรือทำไม่ดีกับใครก่อนเลย ซึ่งเป็นเด็กที่เดินตามแนวทางของความดีมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่เป็นอย่างนี้ มักจะทำผิดพลาดกันมากมายหลายอย่าง ทั้งที่รู้ว่าผิด แต่ก็ทำ หลายคนต้องรับกรรม ติดคุกติดตาราง กับบาปที่ตนก่อ รู้ว่าเสี่ยง แต่ก็อยากลอง ทั้งๆที่มันไม่คุ้มเลย กับชีวิตที่มีความสงบสุขและอิสระ แต่คนทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของตนเอง และควรรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเลือกเอง ใครทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น ผลกรรมจะดีหรือเลวนั้นรับแทนกันไม่ได้ ความดีจะลบล้างความชั่วไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการละชั่วคือทางที่จะพ้นชั่วและหมดชั่วได้ในที่สุด ต้องละชั่วให้ได้ทั้งทางกาย วาจา และทางใจ ทางใจนี่แหละสำคัญที่สุด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นมาได้ หรือสิ้นสุดได้ ก็ที่ใจดวงเดียวดวงนี้เท่านั้น จึงจำเป็นต้องเริ่มฝึกที่ใจนี่แหละก่อน